สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ในโหมดทำงานนะจ๊ะ แม่บ้านสวีเดนนะคะทำงานเกี่ยวกับดูแลคนแก่ตามบ้านนะคะ อุ๊ย พูดไม่ได้ ห้ามพูดดูแลคนแก่ ดูแลท่านผู้สูงวัยนะคะ ตามบ้านนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเนาะว่าวันๆทำอะไรบ้าง วันนี้ทำงานเช้านะคะ ก็นั่งรอเพื่อนนะคะ เอายาไปส่งให้ท่านนะคะ อ้าว เอาละค่ะ คราวนี้เราก็จะลงไปทำภารกิจนะคะ ขั้นต่อไปนะคะ ท่านทั้งหมดนี้เราจะดูแลสี่ท่านนะคะ ตรงบริเวณนี้สี่ท่านนะคะ ที่เราให้บริการนะคะ แล้วก็ยังไงเดียอ่ะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าตอนนี้เรามาทำอะไรบ้าง ท่านแรกนะคะ ที่เราจะไปให้บริการนะคะ เราจะไปให้ยานะคะ ท่านคนนี้นะคะ ไปกันเลยจ้ะ การให้ยานะคะสำคัญที่สุดนะคะ ในการดูแลท่านสวทั้งหลายนะคะ นี่ก็คืออุปสรรคในการทำงานนะคะ ต้องระมัดระวังเนาะสำหรับพวกเราชาวผู้ช่วยพยาบาลที่ดูแลตามบ้านนะคะ อาจจะมีตะไคร่น้ำเกาะตามถนนนะคะ มันจะทำให้ลื่น แล้วก็ใบไม้เนี่ยตัวดีเลยนะคะ ใบไม้เปียกเนี่ยทำให้เราลื่นได้แบบโอ้โหหรรษามากนะคะ บางคนถึงขั้นกระดูกหลุดเข้าเฝือก ไปโรงพยาบาลหัวฟาดพื้นกันเลยนะคะ ต้องระวังอย่างมาก คุณลุงเมื่อกี้นะคะ ที่เราไปให้บริการท่านนะคะ ท่านต้องการความช่วยเหลือแบบใส่ถุงเท้า support นะคะ เนื่องจากขาท่านใหญ่นะคะ แล้วก็ให้ยา แล้วก็อาจจะคุยด้วยกันเล็ก ๆ น้อยๆ เพราะว่าเราจะต้องทำหน้าที่ท่านต่อไปนะคะ ไม่ใช่ว่ามาปุ๊บไปปั๊บรวดเร็วนะคะ เราต้องมีสัมพันธ์กันด้วยนะคะ เราต้องพูดกัน โอเคจ้า ไปดูท่านต่อไปเลย ท่านนี้เป็นคุณยายนะคะ คุณยายเราจะไปเหมือนกับช่วยทำอาหารเช้านะคะ แล้วก็ไปปูเตียงนะคะ ไปกันเลยจ้า เรียบร้อยแล้วค่ะ กับทั้ง 4 ท่านนะคะ ที่เราได้ดูแลตอนเช้านะคะ ท่านแรกนะคะคือให้ยานะคะ ให้ยาอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ออกมานะคะ ไปท่านที่2นะคะ ท่านที่2ให้ยาด้วย แล้วก็ใส่ถุงเท้า support ด้วยนะคะ ท่านที่3คุณยายนะคะ ก็คือใส่ถุงเท้า support ช่วยท่านใส่ถุงเท้า support นะคะ แล้วก็ช่วยท่าน โอ้ย รถพยาบาล ท่านที่3นะคะ ช่วยท่านใส่ถุงเท้า support นะคะ แล้วก็ช่วยเรื่องอาหารตอนเช้านะคะ แล้วก็ ช่วยท่านปูเตียงนะคะ แต่ท่านที่3เนี่ย ท่านเก่งมาก ท่านจะพยายามทำเองให้ได้มากที่สุดนะคะ ท่านได้ใส่ถุงเท้า support เองนะคะ เมื่อเช้านี้ แล้วก็ไม่ต้องการให้ช่วยอาหารเช้านะคะ คุณยายบอกคุณยายอยากทำเองนะคะ อยากทำ อะไรก็ได้ที่ตัวเองแบบว่า สามารถทำได้นะคะ ถึงแม้ว่าจะ รวมในความช่วยเหลือที่เราได้ตกลงกันไว้นะคะ แต่คุณยายก็อยากจะทำเองนะคะ อันนี้คือข้อที่ดีมากนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าที่สวีเดนเขาจะเรียกว่า rehab นะคะ ก็คือว่าท่านกลับมาใช้ชีวิตประจำวันของตัวเองได้ ดีที่สุดเท่าที่ตัวเองจะทำได้นะคะ แล้วก็ท่านที่4นะคะ คุณยายก็แค่ช่วยเรื่อง ใส่ถุงเท้า support เท่านั้นนะคะ เพราะว่า ท่านอายุมากใช่ไหมคะ เรื่องมือ เรื่องการดึง เรื่องการจับอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะ ความพัฒนาใน ฟังก์ชันนะคะของร่างกายมนุษย์นะคะ มันอาจจะพัฒนาลดลงนะคะ ซึ่งเรายังหนุ่มยังสาวอยู่เนาะ เราก็ไปช่วยท่านนะคะ ก็ ตอนนี้นะคะ ช่วง บริเวณนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วคราวนี้ไปหาอีกท่านหนึ่งนะคะ ที่นี่จะเรียกว่า tillsyn นะคะ ก็คือว่าการเข้าไปดูแลเฉยๆอะไรประมาณนี้ เพราะว่า คุณยายท่านนี้นะคะ ท่านสามารถดูแลตัวเองได้ทั้งหมด แต่ลูกๆหลานๆนะคะ ต้องการอยากจะให้เราอะเข้าไปดูท่านว่าท่านยัง ถ้าพูดง่ายๆก็ยังมีชีวิตอยู่ไหมอะไรประมาณนี้ก็อาจจะไปคุยตอนเช้าเป็นยังไงบ้างนั่นนู่นนี่แค่นั้นเองนะคะ ก็ อยากจะดูว่า ถ้ามีอะไรผิดปกติอย่างเงี้ยเราอ่ะก็จะโทรหา ทางญาตินะคะ เพราะว่าท่านอาจจะมีประวัติการล้มบ่อย หรือว่า ประวัติการลืมทานยาหรืออะไรประมาณนี้นะคะ ก็ แค่ไปดูแล้วก็ไปแบบว่าเตือนความจำท่านอะไรประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ ไปกันเลย เอาละจ้าตอนนี้ก็ เดินมาซื้อ ของนะคะ ของของตัวเอง มีเพื่อนฝากซื้อข้าวด้วย ซื้อที่วิลลิส ห้างใกล้มากค่ะบอก เดิน5 นาทีถึงชอบมากๆ <laughs> ก็ตอนนี้พักกลางวันนะคะ30 นาที ก่อนที่เราจะออกไปทำภารกิจ ต่อไป เอาละค่ะ จากลากันไปเพียงเท่านี้เนาะวันนี้ เดี๋ยวจะข้ามถนนก่อน <laughs> สวยไหม สวยเนาะ แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรน่าสนใจ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกนะ เอาเป็นว่าเราเล่าสู่กันฟังดีกว่า มันถึงจะมีอะไรที่แบบว่า น่าติดตาม น่าฟัง โอเคจ้า จากลากันไปเพียงเท่านี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะ ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า